เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สำหรับบางคน ชีวิตเหนือระดับ คือชีวิตที่อิสระจากทุกข้อจำกัด ชีวิตที่พร้อมออกจากทุกความคุ้นเคย สู่ความเป็นไปได้ใหม่ ที่พาชีวิตไปอีกขั้น ใหม่ Hilux Revo D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า